ว้าวทุกคนนี่อยู่บนนี้เลยหอยปลัง๊งแมงดาทุกคนเลยว้าวสองน่วยทุกคนเอ้ยกระเคิเลไดนะ้ด้วยนะอีตัวนี้กันเ้ยอ๋อคนใดสองน่วยเลยสามน่วยแล้วนี่เห็นดีนะทุกคนหอยซี สีน้อยแล้วโอ้นอยนิงเต็งงามบางใหญ่นึงฮ่าตัวโอ้โดนจับเอาเว้บ้าทุกคนฟูสิงเจ็ดเจ็ดครับทุกคนเลยฟูกดถึงนี่มันมันนเอากล้บทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ับคาอาบส้ม สบายดีตอนขำๆทุกคนเลยวันนี้กันนี่หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยพักผ่อนได้พักผ่อนพลิ้ตื่นมาคํำเลยตื่นลมากก็เลยเลนเข้าไปหาเบิ้งเงินคุยตู้นทุกคนเลยเจ้าโซนน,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 นนี้นะเห็นแล้ววสิเอากราบเข้าไปใส่ทุกคนในสองด่างนี้นะใส่กราบแล้ววาสิหหากินแรงด้ทุกคนเลยจ,จากาวาสิหหาการเคล็ดน,น้อยแล้็ไปหาเสื้อเบ็ดทุกคนเลยเอาเคล็ดน,น้อยไปใส่เบ็ดการปลูกการป่านี่แหละเดี๋ยวผ้าุกคนไปหาเสื้อกลับก่อนนี้ตอนขำๆทุกคนเลย ไปกับมาไล่คือเก่านี่สบายดีทุกคนป่ะเด็ดจังใดกลับไปติดตามมาส้มเนี้อทุกคนเลยโอ้มดเลยอยู่ฟ้าพูกฟ้านองผมได้เฮาเตะปิดนะวสิเฮาไปหากินอ้อยทุกคนเลยเข้าหากินอ้อยแล้วเข้าไปแล้วเห็นคุยตู้นกันเลยว่ามีกลับอยู่สองด่างอยู่ในเทงฮะเดี๋ยวียเอาไปเอร์เบิ้งทุกคนเลยเดี๋ยวเห็นบอลเขาเซอร์อยู่เถะฮะมันคดคุยตันทุกคนเลย và chỉ phải sơ lòng này và chỉ thử được bó lại Ừ. Đi Không mà kín oi là hình này ตูนคนอู้ย่ยเดี๋ยวซิซึเด้วคนนี้กคนน่ะตัวนันกันอ่ะ มากระปื้องอยู่พัดคดคุยคมใช่เนาะแล้วเท่านั้นเลยฮอกาตันวินน้อยฮอกาตันวินบ่ามันกระปื้อง,ปองอยูน่นะบอกเอ็ดหาเจอเลยอ้อนน้าตะคนเด็ดด่งนีินเลยกลับอ้อนเลย ल <laughs> हेर्नु ເພິ່ນເດີ້ໄດ້ คนเลยไอฮาสิเอ็ดแปลวมันทุกคนเลยเอ็ด no หูเฮอล้มเฮาแล้วก็คือมันคือฮอดตูนทุกคนตูนออกมาแล้วก็ยินจิโจยแล้วมันกระแล่นออกมาตันนะทุกคนเลยตามปกติเคยเชิดได้แต่อันนี้จักจีเป็นเดลเลยทุกคนเลยนี่สุอด่างแรกเขาเรียบร้อยเลยเอ็ดมึงทุกคนเลยเขาเข้มมานเด้อฝันยาญเด้อป่ะเดี๋ยวไปซื้อด่างต่อไปทุกคนเลยปุ้ยแหละด่างต่อไปปุน้ยทำเลย

คนคนเดมเปลีนี่ดิเด็นนี้นะนี่ตัวนี้เ่าเนี่เอ็ดเป็นลูกหูบมา้เลยบอสอ้ไหนมาเนยทำไอยู่ตะพุนเฉลี่ยว่าทำไมรอไร

chỗ ít mà này đi nhung nữa sẽ xèo chứ Đúng, như đồ gì Hãy <laughs> วะอันนี้ก็เมยดีสับัตหูกันะลิ้นดีสัทั้งเร่ก็เมย์มนะนี่ก็เล็บสงด่างใช่ร่ด่างนึนีด่างหนึ่งนะอันนี้ก็แล็บด่างเึงสื้อจะพูดลวไม่เปนดจะได้ลุ้เลยนะทุกคน

ต่นลำเดียวทุวคนอื่นเนอะหลังไมต้น มันต้นทุกคนขักดทุกคนเลยอันนักๆได้่านี้ได้งมาการน่แงครับ ะโอเคทุกคนเลยเตรียมร้อยบาสนี่ไปนี่เรียบร้อยทุกคนเลยตังที่สองเบิดแล้วบาสนี่นี่ตัวนี้ก็จ้องหูคือเก้าทุกคนเเป็นหูเล็กเลยตัวนี้นี่อยู่ข้างในพื่อด้เป็นหูลบมทุกคนเดี๋ยวเอาเลยครับอู้ยุ่งหลายนะทุกคนเลยมอสื่อไปยามดมวยกัน ทุกคนเลยวันนี้เดี๋ยวสี่อ้อไปหาคานหาเนื่องก็ได้ทุกคนเลยหาคานปูกคานปลาบ้ากินแดงเนาะว่า,าเหากอบวิตามินกินแรงทุกคนเลยไปเดี๋ยวไปเบิงเด้ทุกคนว่าเหาสีได้ก็เด้นะมันเลย,ย,ยมันแงดงเนี่ทุกคนหอยเยนาะเดี๋ยวเพิ่มไล่เพิ่มเอาเห็นหอยเก็บเอาทุกคนเลยปลาแต่ก็ได้ตัวหนึ่งหอยคานเราไปเด้ เด็ดรอยใช่ไหมเด็ดรอยทุกคนขอเอาให้ไรดบอลเชิดหน่อยแรดทุกคนเลยได้ป่าแล้วขอจำมันปุ๊บไปเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยโอเคเจอเจอถงทุกคนผมมีเจอนะจะหาเลาะนี่ตัวไม้ทุกคนเลยหอยทุกคนนี่หอยเลยขอรูปหน้าไปก่อนเดี๋ยวไปสิโตหอยปังทุกคนเลย เก็บหอยก่อนพี่น้องเดี๋ยวหอยเนข้าวสิกานเอามากินอยู่บ้านทุกคนเลยนี่นะฟอหนุใหญ่เลยโอ้โหอะไรอยู่พุ่นมี่เลยเฮ้ยหอยนยเฮ้ยพวกนนะหอยนะโอ้ยสออกนู่นอะไรนี่พวกสออกนูนอยู่ตรนี้นะตรงนี้กันนะอ๋อโซกเชือกที่ตรงนี้นะอืสามจำนี้ทุกคนเลยมีบันคือโอ้เหอโอ้ยอาตัว มวกินอยู oh, ่บ uh ้านนะคนเดยตามมอยคนเดียอืมมโอ้ต่อโอ้ปัากันคนเดยเห็นดีขนาดอืมต่อ โอ้สองนุยอาหูก็เฮ้ยเฮยข้าหยางลบขึ้นทุกคนเลยอเด็กทุกคนเลยเอาฟังแม่ตัวนงฮึงานหาตามแค่มมาทุกคนเลยนมาที่เดนาที่ไอ้เจ้าตัวนี้อ้หเล็กเล็กเล็ทุกคน โอ้คนนี่หอยปังคล้ายๆคืๆอเดียวกับหอยาลิมนะทุกคนเฮลายแลย้วทุคนเลย,เลยว้าวทฮกิว้าวคนนี่อยู่นนี้เลยหอยปัง ปลาหาก็ได oh, ้โฉลกโตทุกคนเลยเก็บหอยก่อนโอ้ยอยู่ตามย่านี่แหละทุกคนเด็กสองน้อยแล้วทุกคนเลยโอ้อโห ได้มงสศราโน้ยสามซิทโอเคแล้วทุกคนพอกินแล้วแมงดาทุกคนเลยนี่ไรแมงดาเลยฮ้แมงดาแมงดาฮะเด็ดเด็ดนะนะตรงนี้หอยนะลูกเฮ้ยวเดียวหอยนี่กันดิอยโต มันปังเลยนะน,นี่อ่ะมือมันจับมันไม่ได้อยู่โอ้ทุกคนเลยเดินก็ขึ้นแล้วนะแสงแปะแปะทุกคนเลยโอ้เดินแจ้งครับเลยจะขึ้นทุกคนจะเดินเพลง เมื่อกี้นี่ปิาเข่งเลกคนเลยจักถื่บ่ปาเข่งตัวใหญ่เถื่อ่ะมันนำมูนาแล้วมังบ่นโอ๊ยโอ๊ยถืลวกุ๊ดถือแล้วคืออ้โอ๊ยโอ๊โอ้เฮ้ยโอ้โหตัวงใหญ่เลยเลยคนนี ่าตัวใหญ่เลยแหละนี่ถือหูมาทุกคนเลยตัดว้าวตัวใหญ่เลยทุกคนเลยปีนกินมันหรือสัตวอะไรนี่โอ้โหเลยนี่ว้าว สองน่วยทุกคเฮ้ยเกิดรด้เนี่ตัวนี้ก็ได้อ๋มเสองน่วยเลยสาน่วยแล้วนี่เห็นงทุกคนสีน่วยแล้วโอ้น้นงเต่งามบางใหญ่หนึ่งฮ่าตัโอ้ีนจัาเาเหรอเฮ้กตีจาใช่ไหมตีใช่ไหมใช่ไหมบอกแม่แม่มีคร ทุกคนเลยนี่ชิมเอยทุกคนเลยเดี๋ยวชิมือหาย hết กินข้าวกันอะไรกันจอะได้หอยเนี่ป้อทุกคนเลยลึกขนาดเลยปลเจ็บเลยจ็บเขื่อนกันแล้วน้อยเขียนยังไงีเนาะหอมสมเลยหอยหอยเนี่ยอ๋อตัวหมสมทุกคนเลยเดี๋มาไดเยอะข้าวมาได้เดี๋ยวเ้าสิเฮ็ดกินป่าเลยทุกคนเลยปั๊กเดี๋ยวมาหายกินข้าวกันทุกคนเลยมาหายกินข้าวกนข้าได้ป่าปลาคสามโตมาได้ สี่ตัวแล้วก <mel> <ic int> ับเข่งตึงเป็นห้าตัวทุกคนเลยไ้เ <alrededor> ด <revenir> mm ี๋ยวมาหอดกับบ่อไล่เพื่อนนึงหนึ่งข้าวแล้วทุกคนเลยหนึ่งข้ากับบานี้ทุกคนเลยอาสีสุกดก็คือสีสังเกตผมจักละเพราะว่ามวยข้าวหอนแลทุกคนเลยมีหูเล้วทุกคนเลยมอมอมอเลนหอนฮะ โ <laughs> ม่นึงเอาไอ้หม่นึงมาไล่มีหูไปเลยโม่นึงคน,นโมยนี่กะเก็บเอาทุกคนเลยเ <laughs> ก็บเอาขอทิปเต,ตอ์เงินละมันจะกาอยู่ไห้ทุกคนเลยนี่โอ้เสงไปแป๊บทุกคนเดินดาวโอ้ปิดนี่จับต้มเฉี่วบอลเนี่น<อ> <c ười> ขึ้น,นก,กับว่าไม่จะเข้านะ <c ười> เดี๋ยวทจ่น้อยจะขึ้นไปหาปิ้งป่าทุกคนเลยปิ้งปา่าไฟเป็นก้อนจ้น้อยก่อนนีอรีข้าวสุกเลยมันเขาเย็นลายมัเย็นบนลาย i ดีสองปิ้งคนนึงปิ้งปลาเข่งกับปลาคอคนนึงนี่นี่ได้ปลาเข่งกับปลาคอคนนึง เข่งตัวง่ายที่คนเราภาเข่งกล้าตอนนี้นะตัวคนใหญ่เลยนะน้ <c oughs> อหไฮอน้าเทิเนเลยมาบบเป็นโด่บ้านพระเจ้าอีดแล้วมาบ้ามานอนนึ่นปลานะแต่ว่าปลาเพินพ่นแบบปลาเพิ่นเพิ่นบม่ได้มาทุกคเนเลยปลาเพิ่นไปตลาดนี่ถ้าเกิดนท่านลายทุกคน้าลายเชฟลายด้ทุกคน ทาเกลือนี่นะาให้ลายแ็บลลยได้เพราะว่าตัวลายที่ป่ามันจะมาเอ้ากคนเกลือเขาว่าอบเกลือมันถึงแสบเรามีละมันถึงจะแสบพี่น้องหอยกแตหลายเติทุกคนเลย ก้าวสุกเลยทุกคนเลยป่าขึ้นก่อนสองปีงทุกคนเลยอ๋อหมาไล่หนึ่งข้าวบัดข, <c oughs> <c oughs> ข้าวข้าวรู้ยุนนยต่อม,มอทุกคน,ลนลเลยนะเต็มโมแล้ว,มมวทุกคนเบิ้งเบิ้งสาวหนึ่งหมไล่นี่แล้วมันมีม้มข้าไปยูนโมเก้าทุกคนเออนั่นแหละโซต้มหมอมต้มนั่นแหละ อือทุกคนนี่นะโมยกะเขาเจ้าไปทุกคนเลยโอ้โหเลยที่ต้มมาเลยนึ่งทุกคนเลยนึ่งแต่ว่าโมยสะลุทุกคนเลยเนาะมันงบดเอาไปอืมติ้งปลาเขากะจังหน่อยทุกคนเลยนี่ก็เลยไก่สุกเลยเดี๋ยวพิ่พห่เอ็มจะน่อยก่อนมานเจ้าก้านแบบไม่งอนเนาะ ไปเจ้ามาหาการป่าทุกคนเลยกินแรกแล้วปะยังยังโอ้เอหาหาแรกมาดินะมื่อเช้าก็ยำกามนะพอได้กินปะตัวเลยใส่นี่แลยวตัวตับระด่างตับร้ายแล้วเมื่อเช้าตื่นมากมีคนกินแล้วหาเลยนะบ้าทุกคน ฟูสียงแจ๊ดเจ็ดก้ะข,ขนาทุนเลยฟูปลาเข่งนี่มันมันกูนี่ต<ะ>ัวนึงมันง่ายมัีได้ปลาเข่งป้าทุกคนฟูขนาดเลยนี่ปีงปลาของเขาห่วยนี่พอได้ใน,ในการมาสองคนว่าสิต่ำหุ่งแก้มทุกคนเลยต่ำหุ่งแก้มอีเล,ลมันน <ไป S 1> ี่กระลาบุบเป็นต่ำแจ่วมันบกุกคักกันเลยต่ำปะคุงเลี่น้อง อย,ยอดเลยพี่น้องเอ้เยทรมันจัมะงหงเงี้ยจับมังหงกระปมะมุ่งตลอดได้ตลอดมะัุ่งกินได้ตลอดแสบก,กับเจ้าจีบอีกแซ่บทุกคนจับงี้ทุกคนเลยจับกับปิ้งปลาพอดีเลยของแซ่บขึ้นกับหมักพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นีนสะบ้านเขาเจ้ามาหากินทุกคนเลยแเจ้ายังนอนอยู่นนพูดเถิงหมดน,นะ อือฮึคนเดียเรียบร้อยแล้วกินข้าวนาดิตับมะหุ่งกับปิ้งปลาโหดเ้ยสุดยอดเลยกินข้าวแรกน้ำกันเด้อและอันนี้คือข้าวของบ่อไรทุกคนเลยไปไปเดี๋ยวคนมากินข้าวปั้นทุกคนเลยมาทุกคนมากินข้าวแดงกันเบียร์เด้อพ่อแม่พี่น้องคนมีตับมะหุ่งด้วยทุกคนเลยนี่หัวคอยล่ะเป็นข้าวปั้นทุกคนเลยคอยล่ะอก้อนได้บ่อไรคนมาคนเยอะ เยอะข้าคือเข้าต้มทุกคนเลยเพื่อนเลยใส่เลยปลอยเห็ดมามาทุพคนเลยมาเห็นเข้าเดียวบปด้ปิงป่ากตำงมาเด้อไรเห็อแล้เข้าลวทุกคนเด้อเข้าต้มมันเข้ากัมันเข้าสลุทุกคนเลย

มือบ้างเดินบ้างมือดูขีมือก็ไแก่มัดี้มันมัดกับปาถุยเลมืออะไรมือถุยนั่นเลยคนเด้อเอารอบสองแล้วเข่าหูคนนะมือีรอบสองนี่สามแฉกฮะมืออะไรรอบสองนั่นคนนี่นี่ กินของ้าวบ้านี้ทุกคนเลยแต่การป่าก็ถือว่าได้ทุกคนเลยหมานอยู่ได้หอยก็ะดิหลายเติบป่ากับข้างจะห้าวโลกันลงเลิกกับทัวเลได้อยู่ในป่านะเมื่อต่ำหูเหมือนไปต่ำหุูเหมือนเมื่อเมื่อเอาเอาไหมอ่ะทุกคนเลยเดี๋ยวมาดินสีก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลย ก่อนอื่นกับขอขโมกก็เจอทุกท่านดีเข้ามาที่ตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันคลิปต่อไปทุกคนสบายดี